เอ้ยเลย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่จริง
ไม่จริง ไม่จริ
โอ้
ง
โอ้โห
ไม่จริง
ไม่รู้จะว่ายังไงเลย
โอ
กูดัก
ไม่รู้
้ย
เลย
จะว่ายังไงเลย
อะไรเนี่ย
ผมโดดท่าอย่างนี้คุณหยกเมื่อวาน คุณหยกด่าผม
ผมไม่ได้ด่าเลย ผมด่าตอนไหนวะ
เติมกระหอนแป๊บเติมกระหอนแป๊บ
โอ้คุณหยกโดดท่าแล้วก็ไปด่าเขาอีก
เติมกระหอนแป๊บโอเคได้ละเรียบร้อยหกนัด
ผมไม่ด่าตอนไหนวะ
กูนี่
คุณหยกอยู่ชิดกำแพงฝั่งนู้นมันจะยิงเราได้ปะ อ๋อฝั่งมันย้ายฝั่งไปก็ได้นี่
เชีย
หยกเขาถนัดแล้วเนี่ยเรื่องพวกเนี้ย
ระยะไม่ถึง
<laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่นี้แล้วเอ้ยผมเกิดได้
เชียแฉงว่าบินน่ารักดี
คือไม่ใช่อะไรหรอกคุณหยก ที่แค่นี้ไม่ใช่แหละกูยิ้มแล้วเมื่อกี้ แม่งผ่านแน่นอน
เออ
เออผมก็มีความหวัง
เออ
ลาย
แล้วนะว่าจะได้เปิดกล่อง
ดับฝันทุกคนดับวูบดับฝันอะ
เมื่อกี้นี่คือแบบ เรียบร้อยอ่ะ
ดับฝัน
เออ
เฮ้ยเล่นเกมไม่คุ้ม
ทุกคนนี่
ผมอยู่ขวาครับผมอยู่ขวาครับ
ผมอยู่กลางเด้อ
ผมซ้าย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 
เอาเฮียยิงไปเอาโดน
กัปตันมาละ เคลียร์แชงมัน เคลียร์แชงหมดแล้วเลย
เออมันเหลือตัวเดียวมึงไปเลย กูกำลัง
โอ้โทษทีโทษที เอ๊ะเสียงไหล
เอาไงเอาไง
ได้อยู่ได้อยู่ได้
เอ้ยกดผิดกดผิด
ต้องไว
ได้อยู่
เอา เอาเลยครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยว
วอยขวานะวอย
ผม
เดี๋ยว
ขวา
ไป
วอยขวาวอยขวา
ต้อง
โซล่ากลางโซล่ากลาง
เดี๋ยวมีคนปาบอลให้ที
อาร์คซ้ายนะครับ อาร์คซ้าย
เนี่ยเดี๋ยวคนตรงกลางก็ปาดทางซ้าย
เดี๋ยวผมดูก่อนผมต้องปรับกระโดดนะ
ผมอยู่กลางเด้อ
ใครมาปาซ้ายหน่อยครับ
เออมาปาซ้ายทีมาปาซ้ายทีเร็วเร็วเร็วคุณโยกคุณโยกมาเร็วคุณโยกมาเลย
เออพี่เอกขึ้นแล้วพี่เอกขึ้นแล้วพี่เอกขึ้นแล้ว
เออให้พี่เอกมาเลย มีเวลาอยู่
อ๋อไม่ทันเลย
ไม่ทันละ
ทันทัน
สวย
นี่อ๋อนี่ทันเรียบร้อย
ขวาขวา
ตากูละสัตว์ บัฟลีครับผมอยู่ขวาเหมือนเดิมครับเอ้ยเออผมผม
ผมซ้ายผมซ้าย
ผมผม
เออผมไปกลางแล้วกันผมอยู่ที่เดิมดีกว่า
กลางไม่มีกลางไม่มี
กลางมีกลางมีสองคนเลย
โอเคโอเค
งั้นผมอยู่ที่เดิมผมผมรอกลางอยู่อะ
มันคงมันคงไม่คว้าขวามั้งไอ้ห่า
หลังขวาหลังขวา
เออ
คุณเบน
เอ้ย
เฮ้ยเอ้
จักรพลมิวสิก
ย
เฮ้ย
นั่นแหละ
เฮ้
เกือบ
ยเขามีเขา
อย่าอย่า
เกือบ
มี
อย่า
ผมรอขวาอยู่ผมรอขวาอยู่
ผมขวา ผมโอเคผมซ้ายผมซ้ายผมซ้ายไอ้ยผม
ซ้ายนะ
ผม
กลางผมกลางคุณเบสซ้ายเลย
โอเคโอเคโอเค
hunter ก็มีภาพแบบเมื่อกี้ได้ด้วยเหรอ
อย่าอย่า อย่าตื่นเต้น อย่าตื่นเต้น
รวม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 
ผมกลางโลกนะ
กลางเลยครับกลางเลย
ธนูนัดแรกยิงไปแล้วครับ
เชี่ยนัดสองตามไปติดติด
โอ้ย damage สวย damage สวย
reload แล้วดิ sniper เฮีย
ไปแยกย้าย
เตอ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 
เอ้าทำไม
บอกบอกมือลาบอกมือลา
เมื่อเมื่อเมื่อเด็กหนุ่มผู้นั้นเดินมาไม่ถึง เฮ้ยถึงเว้ย มันจะแกล้งชนให้ตกเลย
เฮ้ยลืมกูเติมกะลอนไป
เฮ้ย กูกระลอนไม่มีไม่เหลืออะไรสักอย่าง
บอลมาขวา เออกูมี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 
เมื่อกี้กัปตันแม่ง drop สองนัด กูยิงมันไปสองนัด กูก็เลยอัดบอสหมดเลย
เออ
เฮ้ยกูหมด
ผมมีแค่สองนัดนะพี่จอน ต้องโปรยไอ้นี่มาตอนไหนวะ
ซ้ายซ้าย
ผมขวาครับ
ผมกลาง
หายละ เชียร์แชงตรงกลางยังไม่หมดเลย
อย่างนี้ก็เยอะ
อืมแคนนอนแคนนอน
คุณจงเดี๋ยวกี่วิอะ
สิบวิครับสิบวิ
ทันทันเหลือแต่
ผมช่วยบ้าง
reload แป๊บ
กูเผาเกรียมมันอยู่
อาร์คอาร์คซ้ายเอ้ยอาร์คซ้ายครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง รอตรงกลางแป๊บนึง
ซ้าย ซ้าย
เอาเชี่ยยังไม่ตายเหรอ
ยังยังตรงกลางมีคนอยู่ยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอา
เฮ้ยรีบมึงถือไปดิ
โอเค
เก็บไม่ติด เก็บไม่ติด
เฮ้ยคุณยกคุณยกคุณยกเลยโซ
โซล่าขวาครับ โซ
เอาเลย
ล่าอยู่ไหน
ล่าขวาโซล่าขวา
คุณจอนเอาเลย วอยกลางครับวอยกลาง
โอเค
ผมประจำที่ขวาไว้นะครับ บอกไว้ก่อน
มีใครอยู่กลางไหม
มีมีมี
ซ้าย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมันยังมีแทงอยู่อีกเหรอ
ขวาขวาขวา
ยังมีแท้ง
ผม
ผมซ้ายเลยซ้ายเลย
อยู่ตรงกลางเลย
มีใครไปซ้ายทีครับผมผมรอกลางอยู่ผมรอกลางกลางอยู่สองคนอ่ะ
ผมอยู่กลาง
ซ้ายเลยซ้ายเลย
ผมผมเป็นคนที่หนึ่งที่อยู่กลางอ่ะ
ซ้ายเลย
ผมไปซ้ายผมไปซ้าย
ซ้ายมา
ผมซ้ายผมซ้ายผมซ้ายแล้ว
มีแล้วซ้ายมีแล้ว มีแล้วพี่ชน
ผมซ้ายแล้ว
โอเค
ชนชนกลาง กลางหลังโอเคคุณไม้เข้าแล้ว
ผมเอง
นั่นไง
ผมรอขวาครับ
ผมกลางผมกลางผมกลาง
ช่วยผมด้วยคุณชนคุณชนคุณชนช่วยผมด้วย
โอเคผมซ้าย
เชี่ยกูไม่ได้ยิงเลยเฮีย โอเคแม็กหนึ่งก็ยังดีวะ
กลางกลางกลาง
เอ้าเชี่ย ไอ้สัส แม่
เอ้า
ธนูไปแล้ว
งทับกู
ธนูไปแล้ว
กลางโลกกลางโลกอย่าอย่าเพิ่ง
ไปยืนสะเท่ซะขนาดนั้น
ธนูไปแล้ว นี่พลาดตรงไหน
ยิงไม่ให้กูตายได้ไหมเนี่ยมันไม่ต้องให้กูตายด้วย
ทำไมต้องไปทับมันเล่าคุณชน
เฮ้ยมาชุบคุณหยกนะอะไรตายเนี่ย
ธนูนัดที่สองมีไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
โอเค
กลับกลับกลับ
ปล่อยศพเขาไว้ครับ
จะอาร์คเบดฟันบอสสักหน่อยกูตายเป็นโกดอีก แล้วใครจะชุบผมขึ้นมาจะทันไหมเนี่ย
ชุบทำไม
โอ
กลาง้
ย
ผมเติมกระหอนแป๊บ
เฮ้ยอัปเดตเลย
เออเติมไป
กระโดด ไม่ใช่ฟันพวกเดียวกันเองหล่นนะ ฮาเลยอ่ะ
อันนี้มันเป็นใครหลุดออกไปแทนเนี่ย
อันนี้ฮาเลยอ่ะ
มึงมีกี่นัดวะลี
กูกูมีน่ามีสองสามนัดอ่ะเก็บก่อน
โอเค
เออสองสามนัด บอสมาขวา
อืมเฮฟวี่ตกเยี่ยมเลยจะได้ยิงบอสเพิ่ม ไม่ใช่เก็บไว้เวฟต่อไปนะ
เริ่มเว็บใหม่ก็ต้อง start fresh
เออ เสียสักเก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เวลาก็เติมแพ็คก็เสียเงินเด้ง
เออ <laughs> คุ้มไหมคุ้มไหม
ผมอยู่กลาง
ผมขวาผมขวาผมขวา
โอเคผมซ้าย
โอ้ยกัปตันมาแล้ว
กัปตันมาแล้ว
แทงก่อนแทงแทง
เฮ้ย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 น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
มันหมอบแล้วสัตว์มัน
เรียบร้อย
โซล่าซ้ายครับ
ขวาวอยครับ
โอเคครับมา
วอยไหนครับ
วอยขวาครับ
อากลางอากลาง
สวัสดีคุณโยก มาถึงที่ซะขนาดนี้
เอาชัวร์
บึ้ม
มาแล้ว
ผมซ้ายผมซ้าย
ผมขวาผมขวา
ผมอยู่กลางเหมือนเดิม
ผมขวา
ขอกลางหลังคนหนึ่งครับ
อ่ะเดี๋ยวผมดูหน้าให้เดี๋ยวผมดูหน้าดูหน้าให้ ไปซ้าย
ซ้ายพี่
เฮ้ย
ไปซ้าย ผมขวาเหมือนเดิมผมขวาเหมือนเดิม
ผมกลางเหมือนเดิม ขอคนซ้ายมากลางหลังนะครับผมอยู่กลางล่างให้
ผม ผม ผมขวาครับผมขวาครับ
ไปมากลางหลังไง
อ๋อโอเค
ผมกลางหลังกลางหลัง
งั้นงั้นผมอยู่ขวานะผมอยู่ขวานะผมอยู่ขวานะบอกไว้ก่อน
เที่ยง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  ครับ
กลางหลัง
กลาง
ทัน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 
ธนูไปแล้วครับธนูนัดแรกไปแล้วนะ
อนุที่สองไปแล้วครับ ขอเวพอนหน่อย
ไพเมอรี่แล้วโว้ยกู
โหรอบนี้รถโคตรเยอะ
เฮ้ย
ไป
เลยขึ้น
อ๋อเราเหลือสองเสาเนี่ยหรือว่าผ่านไปแล้ว
เนี่ยคือเหลือเสาเดียวทีตอนแรกผมคิดงั้นอะชิบหายแน่นอน
<laughs> เฮ้ย
ผมไม่มีกระสุนนะผมไม่มีกระสุนวิ่งก่อน
แอคม่วง
เฮ้ยลีหนึ่งนาทีห้าสิบหกวิ
กูเติมละกูเติมละกูเติมละ
ไม่มีกระสุนเลยนะคุณชนมีปะ
no เดี๋ยวผมอาร์คเบดได้ครับไม่เป็นไร คุณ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 หยกเปิด weapon ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
ได้ได้เดี๋ยวผมอาร์คเบดฟันมันแค่ห้าทีก็ตายแล้ว
เว็บผมยังไม่มีกระสุนนะ
ผมมีสองนัดเองพี่
ได้ได้เดี๋ยวผมสองนาทีผมเติม
เดี๋ยวผมธนูได้รอบนี้ไม่เป็นไร
หรือไม่ผมว่าโลเอาธนูก่อน
ธนูเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องก็ได้น่าจะเติมทันสองนาที
ไอ้เชี่ยเอ้ยจะตาย
ฉัน
สองนาทีเติมทัน
ทันเหรอสองนาทีเองนะ
ไม่ได้ถ้าไม่ทันเดี๋ยวธนูนะครับ
ด้วยความไว้ใจครับผมไว้ใจเว็บอื่นมากแม้แต่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ว่าไอ้เชี่ยเอ้ยจะตาย
ใจดิแป้วเลย
เออใจกูนี่ไปแล้วเนี่ย เห็นเลือดมันบ้างคุณหยกเห็นเลือดมันบ้าง
ผมขวาผมขวาผมขวา
ผมไปพอดแล้วนะ
ผมซ้ายครับ มีใครกลางไหม
กัปตันออก
ผมมีกระสุนแล้วผมมีกระสุนแล้ว
เรียกมึงยิงไม่ได้ใช่ปะเดี๋ยวกูยิงแชงก่อน
หยกมีกระสุนก็
ถ้ามึงถ้ามึงอยากจะเข้าไป safe safe ก็ตามนั้นอ่ะ
ยิงแทงยิงแทงเลย
โอเค
เดี๋ยวนะ
โอเคครับ
เชี่ยมีโดด
อาร์คอยู่ไหน
โอ้ย
อาร์คอยู่ไหนครับ
โซล่าอยู่กลาง
แบ็คซ้ายมั้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ตายพี่
โอเคโอเคโอเค
อาร์คอยู่ซ้ายครับ
ถอยครับ โอเค
โซล่ากลาง
เฮ้ยวอยวอยอยู่ขวาวอยอยู่ขวา
โซล่าโซล่ายิงไม่โดน
อาร์คซ้าย
มาละมาละ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ผมอยู่ไหนผมผมอยู่กลางนะผมอยู่กลาง
อืม
โอเคกลางปลาครับ
เรียบร้อยครับ
ไอ้เชี่ยเกือบ
บัฟเปลี่ยนนะบัฟเปลี่ยนนะ
บัฟเปลี่ยนผมอยู่ขวาครับ
เฮ้ยผมอยู่กลางเหมือนเดิมผมอยู่กลางเหมือน
ผมอยู่ขวาครับ
ผมขวาหลังผมกลางหลังผมกลางหลัง
เดิมผมอยู่กลางเหมือนเดิม ผมกลางหน้าผมกลางหน้า
โอ้รอบนี้เท่ว่ะ
โดนดีดโดนดีด
บัฟเปลี่ยนนะ
ผมกลางหลังครับผมกลางหลังอยู่กลาง
ขวาไม่มีนะขวาไม่มีขวา
ขวาไม่มีขวาไม่มีขวาไม่มี
ผมไปขวาผมไปขวา
ไม่มี
ผมไปขวาผมไปขวา
ขวา โอ้
แล้วใครซ้ายอ่ะ
ผมซ้ายผมซ้ายผมซ้าย
ขวาขวา
มันอยู่ขวา ธนูด้านแรกไปแล้ว
จริงๆไม่น่ารีบธนูก็ได้นะร้อยมาครบๆ
อย่าอย่าเพิ่งยิงกระลอนเดี๋ยวเพิ่ง
มันมีสองนัดไม่ใช่เหรอ
เอาอีกสองไว้ เอาไปสองนัดแล้ว
ผมเหลือแต่ primary แล้วเนี่ย
เย้
ไหวไหมเนี่ยไหวไหม
ไว้ไว้ไว้
โอชิวครับ
การละครกูหมดแล้วว่าไหม
กูเติมอยู่ ต้อง start fresh นี่ synchronize
ทั้งสไน ทั้งสไนทั้งหมด
กูเอาหมดอะ End lane is near
แต่ก็เดี๋ยวคงมีพอยิงบอสอยู่แล้วล่ะระดับ
ผมก็ไม่มีลูกแก๊สอีกแล้วแม่งตายแล้ว
ผมมีพี่เอกหกลูก
ผมมีสามนัดนะคุณชน
ได้ได้ได้
แต่กูบอกตามตรงกว่าเลย
ไอ้เฮียดูมันยิงดิโคตรเฮีย
ตรงนี้แม่งเล่นง่ายกว่าตรงกลางเยอะเลย
มึงหยุดระวังนะมันยิงกว้างมากเลย
รอบ
เนี่ยผมโดนเลยครับ
รอบนี้ไม่ธนูแล้วพี่เอก
ครับ
โอเค
วางตัวให้ดีๆก็จบแล้วมันไม่ต้อง action
ผมขออนุญาตกลางโลกก่อนนะ
มึงต้องยิง knight คนเดียวนะไอ้ไอ้กัปตัน
เออมึงเคลียร์แชงให้กูหน่อย
คุณหยกมีกี่นัดอะ
มีสามครับมีสาม
โอเคน่าจะรอด
กูกลัวแชงมากกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 ไหม
ขอให้มันเป็นเกาะโซล่า
พร้อมยังไม่
ผมอยู่กลางผมอยู่กลาง
โอเค ผมอยู่ขวาครับ
เออ ผมซ้ายผมซ้ายผมซ้าย เดี๋ยวนะใจเย็นนะแทงเยอะแทงเยอะ
ยี่
เดี๋ยวน่าจะเคลียร์แล้วน่าจะเคลียร์แล้ว
ได้สี่นัดผมช่วย
ไปเชี่ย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 
ตายเว้ย
โอเคครับ
หยกระวังนะ
ทางเราอะไรนะ
วอยซ้าย
อาร์คอยู่
วอยซ้าย
ไว้ซ้ายไว้ซ้าย
ไหนครับอาร์คอยู่ไหนอาร์คอยู่ไหน
อาขวาขวา
ผมประจำขวาอยู่นะ
อาขวา
โซล่าอยู่กลางโซล่าอยู่กลาง
ผม
แล้วผมไปซ้ายทำไมวะ
โอเค
เชี่ยไม่โดน
วอย
ซ้ายครับ
บอสวับซ้าย
ซ้ายครับ
มาแล้ว
ผมผมผมไปกลางหลังกลางหลังหรือจะเอาตรงไหน
ขวาว่างขวาว่าง
ขวาว่างคุณชน
ผมอยู่
ขวาว่าง
คุณชน
กลางผมอยู่
ผมวิ่งมา
คุณชน
กลางหน้ากลาง
โอเค เดี๋ยวผมดูกัน
ผมไปขวาผมไปขวา
เฮ้ยผมกลางหลังกลางหลัง
กลางหน้ากลางหน้ากลางหน้า
กลางหน้ากลางหน้าเร็ว
กลางหน้า
เชียร์ไม่ทัน
กลางหน้าเร็ว
ผมเอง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 
กูเพิ่งย้ายมา
ทันทันทัน
ทัน
โอ้
ทัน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 
กลางหลังผมกลางหลัง
ปล่อยธนูก่อนแล้ว
ผมกลางหลัง
โอเคผมซ้าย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 
ยัดครับยัดครับ
ซ้ายผมซ้าย
มันเข้ากลางยังไงจะเข้ากลางยังไง
อ๋อไปไหนวะ
โอ้ยเข้ากลางแล้วมาเข้ากลางแล้ว
เข้ากลางเข้ากลางแล้ว
เข้ากลางแล้วกลางแล้วกลางแล้ว
เข้ากลางแล้ว
ใส่เลย
ธนูไปแล้ว
ธนู ธนู
เอาไปแดกไอ้บอสเวนเออเฮียเออเอาไป
ตายเหี้ย
เอาไปเฮีย
เอาตายแล้วป่ะ
ยิงดิยิง
ยิงมันดิ ยิง
เออ
ยิงยิง
สุดยอด อะไรระดับโลกโอ้โหเสียใครแตกโคตร
เสียใครวะโคตรโหดเลย
เสียแตกโคตร
นี่นะผมจบรอบที่สามผมยังยังทำเสียงประหลาดเลย
เสียงแตกโคตร
โอ้โห
เดี๋ยวเสียง
ไอ้เหี้ยโคตรเด็ด
เสา
โคตรแตกเลย
โคตรเด็ดล็อก โคตรเด็ดล็อก
โคตรเด็ดล็อกอะ
เฮียเอาเอากุญแจมาเปิดกล่องได้หมดเอาอะไรสิบอันคนเฮีย
เอ้ย
สถาน
เมื่อเมื่อกี้ผมได้เนี่ยได้ได้ auto ผม
โอ้โหได้สเกลซ้ำสองงานในศาสตร์
ไปไปห้องลับหน่อยอยากไปห้องลับ
ผมได้ผมได้ auto ซ้ำสองอัน
เออไปห้องน้ำป่ะ
ไปห้องลับ
ไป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 ห้องรับกันต่อดีกว่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอขอเปิดทีละ
โอ้โห
ห้องลับมันมีเลเซอร์ไม่ใช่เหรอครับใช่ไหม
อ้าวไม่มีกุญแจอ๋อ
มีเลเซอร์อยู่ห้องนั้นนะ
อยากไป
อยู่แถวเนี้ย
ห้องลับหลังไอ้เนี่ยหลัง
ฮะอ๋อเลเซอร์ห้านแต่ว่า
โอ้โ
ไหนตรงไหนไป
อืม
ห
ดูหน่อยผมอยากเห็นละ
เสียงโคตรแตกอะใครคุณไม้เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้เสียงใครวะ
อย่านึก
เสียงอย่างแตกอะ
โคตรเถื่อน
นึกว่าหินเหล็กไฟมาเอง
เออ
มีใส่ชูอะไร